สวัสดีครับ วันนี้ช่องหมอเกษตรออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยว วันนี้จะมาทำคลิปตอบคำถามสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าซับเมอร์สไฟฟ้าสูบน้ำบาดาล1ชั่วโมงกินไฟกี่บาท พร้อมบอกสูตรคำนวณหาค่าไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้าน สืบเนื่องมาจากว่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ได้เข้าไปดูคลิปที่ผมทำไว้เป็นคลิปซับเมอร์สไฟฟ้า คลิปก่อนๆนะครับ แล้วมีคำถามเข้ามาว่า ถ้าเปิด1ชั่วโมงเนี่ยมันกินไฟประมาณกี่บาท ก็เลย ไปสืบค้นหาข้อมูลและถามผู้รู้ ที่เขารับเจาะบาดาลแล้วก็ติดตั้งซับเมอร์สนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลจาก Google จาก YouTube ที่มีหลายๆอาจารย์ทำสอนไว้นะครับ เกี่ยวกับพวกเรื่องระบบไฟแล้วก็การคำนวณค่าไฟนะครับ ก่อนดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องขอบคุณครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรการคำนวณค่าไฟ เราไปดูหน่วยวัดค่าไฟที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หลักๆแล้วมีอยู่3ตัว 1 คือโวลต์ 2 แอมป์ 3 วัตต์ หน่วยวัดตัวแรกโวลต์ คือแรงดันไฟฟ้า หมายถึงแรงดันที่ใช้ส่งกระแสไฟฟ้า มองภาพง่ายๆมันก็เหมือนกับแรงดันน้ำถ้าเราต้องการส่งไปที่ไกลๆ เราก็ต้องใช้แรงดันที่สูงขึ้น ถ้าเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเรามีถังน้ำอยู่2ใบถ้าวางอยู่ในพื้นเดียวกัน น้ำทั้งสองถังก็จะ เกิดแรงดันเท่าๆกันน้ำก็จะไม่เคลื่อนที่แต่ถ้าเรายกถังหนึ่งขึ้นที่สูง เหมือนในภาพนะครับ น้ำก็จะเกิดการไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเนื่องจากว่าเกิดความต่างของแรงดัน หน่วยวัดไฟฟ้าตัวที่2คือแอมป์ หมายถึงกระแสไฟฟ้า คือปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆหน่วยวัดไฟฟ้าตัวที่3ก็คือวัตต์ วัตต์ก็คือกำลังไฟฟ้า ซึ่งตัววัตต์ ได้มาจากสูตรคำนวณก็คือ P เท่ากับ E คูณ I P power มีหน่วยเป็นวัตต์ ตัว E คือ Electromotive force มีหน่วยเป็นโวลต์ I คือ Intensity of Electron flow มีหน่วยเป็นแอมป์ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ กำลังไฟฟ้าเท่ากับความดันไฟฟ้ารวมกับกระแสไฟฟ้า ซึ่งกำลังไฟฟ้าจะเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าให้เป็นพลังงานต่างๆเช่น เปลี่ยนกระแสไฟให้เป็นแสงสว่าง เปลี่ยนกระแสไฟให้เป็นความร้อน เปลี่ยนกระแสไฟให้เป็นความเย็น และเปลี่ยนกระแสไฟเพื่อหมุนมอเตอร์ให้เกิดพลังงานต่างๆเป็นต้น เมื่อเราทราบแล้วว่าตัวกำลังไฟฟ้าหรือตัววัตต์คืออะไร จากนี้ก็จะเข้าสู่การคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ สูตรคำนวณก็คือ ค่าไฟฟ้าต่อชั่วโมงจะเท่ากับจำนวนวัตต์คูณกับค่าไฟต่อหน่วย หารด้วย 1,000 และหลายคนก็ถามว่า 1,000 นี้มาจากไหน 1,000 นี้ก็คือการคิดค่าไฟของการไฟฟ้านะครับ การใช้กำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ต่อ 1 ชั่วโมง จะเท่ากับ 1 หน่วยการไฟฟ้าหรือ 1 ยูนิต ยกตัวอย่างซับเมอร์ส3แรงกำลังไฟฟ้า 3,100 วัตต์ ก็เอา 3,100 คูณกับค่าไฟคิดที่ประมาณ 4 บาท เท่ากับ 3,100 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงค่าไฟประมาณ 12 บาท 40 สตางค์ ถ้าเราเปิดเครื่องซับเมอร์สสูบน้ำ 24 ชั่วโมง ก็เอา 24 คูณกับ 12 บาท 40 สตางค์ ก็จะเท่ากับ 297 บาท 60 สตางค์ ซับเมอร์สแต่ละรุ่นจะกินไฟไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับจำนวนวัตต์ ยิ่งวัตต์เยอะก็กินไฟเยอะขึ้น แต่ก็จะได้กำลังในการสูบน้ำที่สูงขึ้น ได้น้ำต่อชั่วโมงที่เยอะขึ้น เวลาในการสูบน้ำก็จะน้อยลง กลับกันถ้าจำนวนวัตต์ได้น้อย กินไฟน้อยก็จริง แต่กำลังในการสูบน้ำก็จะน้อยกว่าทำให้ต้องใช้เวลาที่นานขึ้นในการสูบน้ำ แนะนำสำหรับคนที่กำลังจะติดตั้งซับเมอร์สหรือมีความสนใจนะครับแนะนำให้สอบถามกับร้านค้าตัวแทนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เอาร้านที่น่าเชื่อถือแล้วก็สามารถปรึกษาแก้ไขปัญหางานได้ แล้วก็มีการรับประกันนะครับ ที่สำคัญก็ต้องเปรียบเทียบซับเมอร์สแต่ละรุ่น เปรียบเทียบขนาดจำนวนวัตต์แล้วก็ปริมาณน้ำต่อชั่วโมง และที่สำคัญนะครับ เปรียบเทียบราคาว่าคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนสำหรับสูตรในการหาค่าไฟฟ้าต่อ1ชั่วโมงจำนวนวัตต์คูณค่าไฟต่อ1ยูนิต หารด้วย 1,000 เท่ากับค่าไฟต่อ1ชั่วโมง สามารถนำมาใช้คำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิด เช่น 1 หม้อหุงข้าวขนาด 1.8 ลิตรกำลังไฟฟ้า 600 วัตต์ ก็เอา 600 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงจะกินไฟอยู่ที่2บาท40 สตางค์ 2 กระติกน้ำร้อนขนาด 2.5 ลิตรกำลังไฟ 650 วัตต์ 650 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงค่าไฟประมาณ2บาท60 สตางค์ 3. พัดลมตั้งพื้น 20 นิ้ว กำลังไฟฟ้า 145 วัตต์ 145 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงค่าไฟ 58 สตางค์ 4. ตู้เย็นขนาด 5.5 คิว กำลังไฟ 52 วัตต์ บวกหลอดไฟอีก 15 วัตต์ เท่ากับ 67 วัตต์ เอา 67 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงกินไฟอยู่ที่ 27 สตางค์ 5. ทีวี LED 42 นิ้ว กำลังไฟ 80 วัตต์ เอา 80 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงค่าไฟประมาณ 32 สตางค์ 6. แอร์ขนาด 18,000 BTU กำลังไฟ 1,540 วัตต์ เอา 1,540 คูณ 4 หารด้วย 1,000 1 ชั่วโมงค่าไฟ 6 บาท 16 สตางค์ สำหรับสูตรคำนวณค่าไฟต่อชั่วโมง ใครที่อยากรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านกินไฟต่อชั่วโมงเป็นเงินกี่บาท ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปคำนวณดูได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องหมอเกษตรออนไลน์แลกเปลี่ยนเรียนรู้พากินพาเที่ยว ขอบคุณครับ